ใช่
ห้ามเหยียบ เพราะมันจะเป็นที่กั้นของเมืองวังนาคากับเมืองมนุษย์อะไร
ก็ครับ
เข้าไปอยากรู้จริงๆว่าเข้าไปข้างในมันจะมีอะไรบ้าง ซูมให้หน่อย สาธุสีเขียวเพิ่งเคยเห็น ซูมหนูคิดว่านะท่านอาจจะมาต้อนรับพวกเราก็ได้ กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนนท์สาวลาวอิงแล้วจ้ามื้อนี้น้องนนท์ก็เป็นแบบอาจจะแบบมีบุญในน้องนนท์แบบแปลว่าน้องนนท์เคยแบบเคยปรารถนาว่าเออถ้าน้องนนท์มีบุญอ่าน้องนนท์เสี่ยงมากเลยนะมาตรงเนี้ยถ้าน้องนนท์มีบุญแล้วน้องนนท์อาจจะได้มาตรงนี้นะแต่ว่าวันนี้น้องนนท์ก็ได้มาแล้วเรียบร้อยจ้าพี่ๆคือแบบดีใจแห้งแห้งตอนนี้น้องนนท์อยู่ที่อุดรเด้อแต่ว่ามันแดดมันแห้งมากแดดแรงมากเลย แต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะใจสู้จ้ะพี่พี่ๆก็คือวันนี้น้องนุ่นอยู่ที่อยู่ที่ไหนเอ่ยมีใครรู้บ้าง แทนแทนแทน วัดคำชะโนดนั่นเองจ้าก็วันนี้หนูก็ได้มาเนาะเลยแบบ ก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนเนาะที่แบบพามาวันนี้คือแบบขอบคุณมากๆแบบเป็นความปรารถนาของน้องนุ่นเองคือแบบว่า น้องคิดว่าถ้าน้องนุ่นมีบุญอ่ะน้องนุ่นก็อยากมาที่คำชะโนด จังหวัดอุดรเพราะว่าเป็นจุดที่แบบทุกคนมาเยอะมากแล้วน้องก็แบบเฮ้ยแบบเห็นเห็นคลิปแล้วแบบมันแบบทำให้เราอยากมานะเฮ้ยแบบจุดนี้มันน่าไปมากๆเลยไม่อยากไปนะอยากมาเบิ่งว่าไปจังได้คำชะโนดคือแบบคือโด่งคือดังแท้น้องเข้าไป search เบิ่งนะก็จะประมาณนี้เป็นเขาเขาเรียกว่าเขาพูดเขาเหมือนเขาบอกว่าเป็นถ้ำนาคีอะไรสักอย่างนี้แหละเป็นเมืองนาคาอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆวันนี้เราก็สิได้มาเบิ่งนำกัน เขาเข้าไปไหนยัง อ๋อ เราต้องไปซื้อบัตรด้วยปะ
นี่รับบาทเฉย
รับบัตร อ๋อ ก่อนแรกเนาะ ก่อนเข้ามาแรกถ้าไผอยากมาก็มาได้เด้อจ้ะอยู่ที่ อุดรธานีไปไหมเอาซูมห้าเหรอ โอเค ซูมห้าซูมห้าอยู่ที่อุดรธานีเด้อจ้า ก็คือ เมืองหนองหานใช่ไหม
ๆไม่ใช่
ที่ไหนอ่ะ
คำชะโนดอยู่อ่าตำบลไอยอยู่อำเภอบ้านดุงครับผม
อ๋อยอมพอบ้านเอาคนไหนอยู่ที่ไหนนะ
ฮะ
อยู่ที่ไหนนะ
อำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุง โอเค ก็อันดับแรกเราก็จะมารับบัตรคิว ตัว อ๋อ อันนี้คือเป็นกฎระเบียบของคนไทยเนาะ อันดับแรกก่อนที่เข้าไปก็รับบัตรคิวอุ้ย เห็นภูเขาแล้วคือเขียว เขียวคักเห็นไหม
ก็บอกแล้วว่ามันมันมันต่างจากข้างนอก
เขียวหรือเขียวเหรอ เบิ่งยังกองให้เพิ่นเบิ่งแน่ พี่พี่ เอฟ ซี อยากมาก็มาได้นะคะพี่พี่เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งสัมผัสข้างในว่าจะเป็นจังไดแต่ว่าตอนเนี้ยข้างนอกอะฮ้อนแฮงเดี๋ยวหนูจะเข้าไปสัมผัสข้างในว่า มันจะเป็นยังไงบ้างอ๋อเบยใส่ชุดแขนยาวสัมขนลุกเลยนี่ พี่ๆค่ะก็ พี่ๆค่ะก็คืออ่าเพิ่นให้วางรองเท้าเนาะถอดรองเท้าแม่นบ่ ต่อไปเพิ่นจะบ่ให้ใส่รองเท้าเขาเด้ อ่ะ เพิ่นเพิ่นก็ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อของไปถวายเพิ่นบ่
ถวาย
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเอาไมค์ให้พิธีกรก่อน
ห้องน้ำข้างใน
ไม่มีห้องน้ำเหรอ
อืม
ตอนนี้หนูปวดฉี่มากเวรกรรมได้พี่จิโต <laughs> อุ้ยคนหลายเฮง
นี่มีมี
อ๋อขออนุญาตนะมาเดี๋ยวเขาถ่ายแป๊บนึง
นี่
โอ้ย โหคนหลายเฮง
ต้อนรับนะครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกวันเลย
นี่คือ
ส่วนที่เป็นบัลลังก์ก็มีนะครับเสริมดวงเสริมบารมีด้านการงานการเงินห้าเฉียงก็สี่เก้า
เหรอ ตอนนี้ก็กำลังจะรอบูชาเอา เอา ของไปไหว้ไปไหว้ท่านปู่กับท่านย่านะคะ
<laughs> ตั้งแต่เมื่อวานแล้วท่านปู่ท่านย่า ก็คืออะไร ไม่ได้อะไรมา
ของหนูได้พญานาคมา
เข้าไปขอพรร่วมกันได้เลยนะครับ
ไปเราไปไหว้ท่านปู่ไปไหว้ท่านปู่กับท่านย่ากัน
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วท่านปู่ท่านย่าคือใคร
เอามามา แป๊บนึง
เกี่ยวกับอาชีพการเงินการงานก็ดีนะครับขอความเจริญรุ่งเรืองด้าน
เขาพี่โมไปยังอ่ะ
เอาบัตรคิวใส่แล้วก็
ธุรกิจของท่าน
มา
ก็นำเข้าไปเสริมดวงเสริมบารมีได้เลยนะครับ
สบายดีแน่ สสบายดีแน่ยังไม่สบายดีกล้องเลย
ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมทุกท่าน
สบายดี
เอาดีๆ
ตาทุกท่านผู้
เขินแมว
อาสนองบุญทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาคำชะโนดเด้อ
อืมพูด
ถ่ายไหม ถ่ายไหม
ถ่าย จับ
เอาถือให้มา
ไป
ครับก็
อันนี้คือ
เอาไปเสริมดวงเสริมบารมีได้เลยนะครับห้าเสียงก็สี่เก้าเก้า
ดูยัง สถานที่
คุณบัลลังก์นะครับฐานมั่นคง นะครับ
ทุกคนคือมาเยอะมากคำชะโนดเต็ม
เอาไปเสริมดวงเสริมบารมีได้เลย
เยอะ อ่ะเขาถือให้มา
โบ
เอาบัตรไปหย่อนไป
หนูก็มีบัตรนี่
เอาเขาถือให้มา
โบเป็นอย่าง
ฮะ
นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นทางเข้าเนาะน่าจะเป็นทางเข้า อุ้ยขนโบลุกไหม
หึ
เหยอะทั้งตัวเลย
เปียกไหมร้อนไหม
ร้อนแดด
เออแล้วเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะหนาว
ขนโบลุกเหยอะทั้งตัวเลย ใช่ คนหลายแฮง ยืนนี่นี่คือ
คนเยอะมากครับ
นี่คือ นี่คือกฎระเบียบกฎระเบียบของประเทศไทยเนาะแบบว่าก็จะแบบไม่ว่าจะคนน้อยคนหลายไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็ต้องไอ้นั่นก็ต้องแบบว่าเป็นกฎระเบียบของคนไทยอ่ะคือเรียงแถวกันเดินแบบเนี้ย
มันแบ่งข้าง
จับได้ไหม
ได้
สาธุโอ้ย
เย็นไหมทีนี้
เย็น ดีใจแม่คือมาดีใจดี
มามา ไปเห็นของเพิ่นตั้งให้อันนั้นมันไปอยากได้
ดีใจสุดๆโอ้ คือเย็นเนาะ
นี่ไม่ใช่หน้าเทศกาลนะถ้าเนี่ยหน้าเทศกาลเยอะกว่านี้
เนาะคำคำคำเทศกาลที่แห้งหลายกว่านี้อ้าวนี่ก็ปีใหม่เว้ยเทศกาลที่บอก
ไม่ใช่ ช่วงปีใหม่มันไม่ค่อยมีคนมาหรอก แต่ช่วงอ่าสงกรานต์ช่วง
อ๋อ
มันจะมีงานเทศกาลประจำคำชะโนด
โอ้ ใหญ่มาก แบบมันจะมีที่เล่าที่เต่งอ่ะเพิ่นเพิ่นบอกว่า มันจะมีจุดที่แบบก็จะบอกว่าห้ามความเพราะว่า ห้ามเหยียบเพราะว่ามันจะเป็นจุด กันระหว่างดินแดนพญานาคกับเมืองมนุษย์ ไปดูกัน อู่ฝรั่งต่างชาติก็มานะคะพี่พี่ เฮ้ยคือเย็นเนาะเย็นเป็นเย็นเป็นเพราะไอ้นั้นบอก เป็นเพราะแบบว่า เป็นเพราะมันเป็นลมน้ำที่บอก ตอนนี้ก็คือ คนติด ไทย อันนี้หรือเปล่าที่ อันนี้ อันนี้หรือเปล่าที่หนูเห็นในคลิปเขาบอกว่า
ใช่
ห้ามเหยียบ เพราะมันจะเป็นที่กั้นของไอ้นั่น
ก็ครับ
เมืองเมืองเมืองวังนาคากับเมืองมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีรอยแตกด้วยนะ รอยแตกอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เขาบอกว่าห้ามเหยียบเพราะว่ามันจะเป็นแดนกั้นเมืองนาคากับเมืองมนุษย์ คือแบบว้าวแล้วก็ขนลุกเองเนาะ คือเขามาความมากก็เย็นเจี๊ยบเลยนะดูดิ เป็นอย่างเพิ่นคือเอามากันไปนั้นก็ก็ย้อนว่าเออมันเป็นเมืองวังนาคาเนาะ เห็นเขาเอาในคลิปอะนะ
อืม
ถ่ายรูป ถ่ายเร็วๆ ถ่ายอุ้ย จึ้งจึ้งจึ้งไว้
มันยังไม่เห็น
แล้วก็ซูมซูมให้หน่อย ซูมให้หน่อย สาธุสีเขียวเพิ่งเคยเห็น ซูมให้
อีกัวน่า
อะไรอ่ะ
กิ้งก่าอีกัวน่า
อุ้ยตกแล้วคืออะไร ขี้
เดี๋ยวมานี่
โอเคถือว่าเราโชคดีมากเมื่อกี้เนี่ย คือหนูคิดว่านะท่านอาจจะมาต้อนรับพวกเราก็ได้
ขี้กระปอม
แต่มันเป็นสีเขียว ใหญ่ด้วย ยักษ์ด้วย ใครไม่เคยเห็น
มันคืออีกัวน่า
หนูไม่เคยเห็น
กิ้งก่า
มันเป็นสีเขียวหนูไม่เคยเห็น ท่านอาจจะมาต้อนรับเราก็ได้
ต่อไปเงียบๆนะเขาไม่งดใช้เสียง บอก
เขาไม่ให้ใช้เสียง
ใช่ จริงๆแล้วรู้ไหมว่าคำชะโนดเป็นเกาะนะ
เกาะอะไร
มันเป็นเกาะ
เกาะนาคา
เป็นเกาะที่ไม่ว่าจะน้ำท่วมหรือน้ำลด เกาะเนี่ยจะลดจะลดลง จะขึ้นตามน้ำเลย
เหรอ
ไม่มีวันจม
จริงเหรอ
จริง
เข้าไปอยากรู้จริง ๆ ว่าเข้าไปข้างในมันจะมีอะไรบ้าง
มัน
อุ้ยเย็นเย็นแบบเย็นแบบสุ่มซื่นมากเนาะถ่ายถ่ายวิวเห็นไหมอู้
รู้ไหมเขาเรียกป่าอะไร
สวย
รู้ไหมเขาเรียกป่าอะไร
ป่าอะไรอะ
นี่ป่าชะโนด
ป่าชะโนด
ใช่ต้นชะโนด
ต้นอันนี้คือต้นชะโนด
ใช่แล้วครับ
โอ้ อุ้ยเมื่อกี้นี่แบบถือว่าเป็นบุญจริง ๆ นะที่แบบท่านได้มานั่นอะมาต้อนรับเราทั้งที่แบบเราก็มาข้างในอุ้ยตัวอุ้ยขนลุกอะ
มันเย็นบอกว่าข้างในมันเย็น เขาให้เดินได้นะข้างไอ้ข้างล่าง เดินลงไปเหยียบพื้น มันจะเป็น คล้ายๆเป็นดินอ่ะแต่มันจะเป็นนิ่มๆไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แผ่นดิน มันจะเป็นนิ่ม
อุ้ยอันนี้คือเขาจะมาเหี่ยง เขาจะมาเหี่ยง บอก
นี่ไงมาบวงสรวงนี่
อ๋อ บนสวง บนไว้ใช่ปะ
ทุกจุดทุกที่ใกล้จะพร้อมแล้วนะครับก็เตรียมตัวกราบไหว้ขอพรผมจะให้คุณพ่อ
เยอะมาก
แล้วก็พามากราบ
หนูต้องไปนั่งไหนอะ
ขอพรในรอบต่อไปเรียนเชิญคุณพ่อครับ
อันนี้ก็ได้นี่ไปไปไป
นะครับท่านที่อยู่บนสะพานนะครับ จัดสองแถวเลยนะครับ รอนะครับ ขยับเข้ามาจัดสองแถว
นะครับขยับเข้ามายืน
ด้านหลังเลยครับ ด้านหลังอ้อมด้านหลังเลยนะครับ ไปตามเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ตามเจ้าหน้าที่ไปเลยนะครับอย่าหยุดนะครับ
เข้ามาครับเข้ามาเข้ามาเข้ามาใหม่เข้ามาครับชิดด้านหลังก่อนเลยครับ ชิดหลังก่อนเลยครับชิดหลังก่อนเลย ชิดเข้าไปครับชิดเข้าไปชิดใหม่ใช่ไหมครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
ไม่งานยาก
บาปเนาะ ก็คือตอนนี้หนูก็ มา เดิน ตรงที่ที่มีเป็นไม้อะพี่ๆเดี๋ยวจะให้ดู ก็ประมาณนี้ คนหลายแฮง ก็คือแบบว่าคนเยอะมาก แบบ เงียบสงบมากเลย มาเดินแล้วแบบ เย็นฉ่ำ แบบไม่เหมือนอยู่ข้างนอกอะ ตอนนี้หนูขนลุกไปทั้งตัวแล้ว อ๋อ แล้วก็ตรงนี้ด้วยเหรอ ตรงนี้แบบ เข้ามาไหว้กัน แล้วก็มีจุดนี้ด้วยนะคะพี่ๆที่เขามาไหว้กัน ท่านย่า วันนี้น้องก็ได้มากราบท่านปู่ท่านย่าแต่ว่าขนลุกมากพี่ๆ นี่คือต้นมะเดื่อใหญ่มาก นี่คือต้นมะเดื่อ
ไม่ใช่ฉันเดินมาแล้วมาไกลมากแล้ว เข้ามาลึกแล้ว เออเลยมาลึกแล้วเข้ามาลึกแล้ว
พี่ๆค่ะ ตอนนี้น้องนุ่นก็ได้มา ได้เดินมาจนสุดแล้วก็คือตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เห็นเขาว่ากันนะ
ตรงที่เชื่อว่ามีพญานาคโผล่ขึ้นมา
ในนี้เหรอ
ใช่
จริงเหรอ น้ำแบบมันเขียวมากเนี่ย
มาดูนี่มาดู
ดูฝั่งไหน
เคยมีนักประดาน้ำลงไปดำน้ำอยู่
ตรงนี้เหรอ
ใช่ไม่ใช่
แล้วยังไงต่อ
ตั้งเหรียญมีเหรียญไหมตั้งเหรียญ
มีมีเอาเหรียญในกระเป๋าสิ ตั้งทำไมอ่ะ
มาดูนี่ เธอคิดว่ามันลึกลับไหมไม่มองไม่เห็นก้นบึ้งมองไม่ไม่รู้ว่ามันจะไปยังไง
ไหน
ไปแบบ มันมืดมันแบบไม่ไม่ไม่มีแสงสะทบส่อง ส่องผ่าน ตกกระทบผ่านไม่มีเห็นไหม
เนาะ มันมันแบบอาจจะแบบหลายเป็นเกิดขี้เถ้าหรือเปล่า
ไม่ข้างล่างคือโล่ง
โล่ง
ใช่ เห็นไหมเนี่ยเห็นเหรียญไหม เห็นเหรียญไหมเห็นเหรียญอยู่ตามขอบไหมเพราะว่าเออเนี่ยมันคนโยนเหรียญลงไปได้แต่ไม่เห็นพื้นข้างล่าง
เห็น นะ
แปลกไหม เนี่ยไอเหรียญตามข้างๆอ่ะมันมีนะแต่ตรงเนี้ย ไม่เห็น แปลกไหม
เหรอ มันน้ำมันดำมากเลยเนาะน้ำดำมาก
จริงๆแล้วน้ำใสมากเลยน้ำใสเลย
เหรอ ใส่เหรออ้าวทำไมมองลงไปมันดำ
ใสเลยเขายังเนี่ย ปกติอะถ้าเป็นหน้านั่นอะมันจะมีน้ำมาออกออกตรงเนี้ยสามารถตักน้ำตรงเนี้ยไปล้างหน้าไป อะไรได้น้ำใสเลยนะ ใสเลย
เอ้า หรือว่าเป็นวังนะคะ
ก็บอกว่าเขาเชื่อกันว่าเคยเคยมีพญานาคขึ้นมาตรงนี้
เหรอ มีคนเห็นเหรอ
ไม่รู้ครับ แต่มีผู้เฒ่าผู้แก่พูดให้ฟังว่าเคยมี เคยมี
อ๋อสรุป
เป็นที่ เหมือนแบบเป็น เป็นอุโมงค์ของพญานาค
อ๋อเป็นแบบเป็นอุโมงค์ลง
ใช่
ขึ้นมาแล้วก็ลง
ใช่ อ่ะลองตั้งเหรียญให้ดูหน่อย ตั้งเหรียญแบบไม่ต้องเอาไปวางไว้บนร่องกระเบื้องตั้งหน่อย
ตั้งทำไมอ่ะ ตั้งทำไมอ่ะตั้งเฉยๆเหรอ
แต่เชื่อว่ามีบุญญาธิการมาตั้งเหรียญ
ตั้งตรงไหนตั้งตรงไหนก็ได้
เออตั้งห้ามใช้ ไม่ต้องตั้งในร่อง
ไม่ต้องตั้งในร่องตั้งตรงนี้
อ่า อ่าตั้งได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มีคนอื่นเขายังตั้งได้เลยหรือตั้งไม่ได้เหรอ
เออหนูไม่พูดหรือเปล่า
เห็นไหมมีบุญมีโชคนะถ้าตั้งเหรียญไปดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ไปทะเลบัวแดงจะได้ไม่เข้า
นี่คือมาจุดสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆก็จะไปแล้วนะคะ ก็จะลาท่านปู่ท่านย่าไปแล้ว นี่คือ บ่อสมสถิตตั้งปัจ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณบุญวาสนานำพาที่ได้มาเจอ ขอบคุณบุญวาสนานำพาที่ได้มาเจอวันนี้ นี่คืออะไรอ่ะ
เย็นนะ
อันนี้คืออะไร กินเหรอ
เป็นน้ำไม่ไม่ไม่เอาไปล้างมือ
ล้างมือตบหัว
อืม พอละ
อ๋อ น้ำเขา
ไป
ใส่ซุ่มนั่นบ่แม่น
เห็นไหมเขาเขามาแขวนไว้ให้ลูกให้หลานเขากิน ถ้าใครไม่มีแรง
กินปะเรากินได้ไหม
กินได้
เย็นอยากกินน้ำหิวน้ำพอดี
<laughs>
หิวน้ำมากเลยตอนนี้
มันเป็นมันเป็นกล้วย มันเป็นรู รู้สึกไง
อร่อยว่ะ
อร่อย ไป
ไม่เหมือนน้ำมันนั่น
ไป
ทำไมอร่อยอ่ะ
มันหวานไหม
ใช่หวาน
อร่อยอะ
อยากกินให้อิ่ม
<laughs> เดี๋ยวก็ขึ้นไปกิน
ๆอร่อยของให้ลูกให้หลานเนาะ
สูงอุ้ยเท้าใหญ่
ไปเดี๋ยวนี้เราก็จะเดินขึ้นไปนะคะพี่ๆคลิปนี้น้องก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า คลิปนี้พวกเราก็สิจบไว้เพียงเท่านี้นะจ้าก็คือการเที่ยวคำชะโนดก็จะประมาณนี้ค่ะพี่ๆก็ แบบมีหลายคนหลายคนแฮงแบบก็จะแบบมามาไหว้ปู่กับย่าแล้วก็ ก็กลับเดินเดินวนวนวนเหมือนน้องนุ่นเดินนั่นแหละแล้วก็กลับ ฝากกดไลค์กดติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยกันบ่กดข้ามโฆษณาเด้อแล้วก็ น้องนุ่นมีเวลาน้อยมากเลยวันนี้ต้องได้ไปหลายที่อาจจะแบบ ต้องได้ลาท่านปู่ท่านย่าไปแล้ววันนี้ คือตอนเขามาก็ขนลุกแฮงเนาะแบบเพิ่นมาตอนรับ ตอนรับแบบตรงหน้าเลยนะตอนรับแบบเฮ้ยมาเข้ามาแรกแบบมีเพิ่นมาตอนรับเลยนะบ่คิดว่าตัวเองสิโชคดีขนาดนี้นะ ปกตินี่ถ้าคนมาเขาจะแบบจะไม่มีอะไรนะแบบก็แบบ ก็ก็ไม่ไม่เห็นอะไรแต่วันนี้น้องนุ่นได้เห็นอัน กระป๋อมยักษ์สีเขียวคือแบบ
อีกัวน่า มันเป็นอ่า
ยักษ์
กิ้งก่า
มันเป็นอะไรนะ
กิ้งก่า
กิ้งก่า
ใช่กิ้งก่าของ ไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะแต่เขา เอามาเลี้ยงไว้แถวนี้แล้วเขาก็อยู่ได้ ยังไม่ไปไหนนะยังคนยังมีคนถ่ายรูปอยู่ตลอด มีสองตัว
อ๋อสองตัวเลยเหรอทีนี้
อืมมีสองตัว
โอเคเดี๋ยวไปถ่ายพี่ๆค่ะคลิปนี้น้องก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าเดี๋ยวรอเบิ่งไปถ่ายน้องเพิ่นเพิ่นบอกว่ามีสองตัวเดี๋ยวสิไปเบิ่งลองเบิ่งว่า จะมีอีหลีบ่
เห็นไหมเขาเปลี่ยนสีมันเป็น
พี่ๆหนูตัวนี้หนูก็ได้มา จะขึ้นไปแล้วนะแต่ว่าพี่จีโน่บอกว่ามีสองตัวใส่
เนี่ยตอนนี้เปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมมันเปลี่ยนสี
ใช่ เอาเปลี่ยน
มันจะเปลี่ยนสีเออ
เปลี่ยนสีเองเหรอ
ใช่
มั่วแล้วมั่วละ
เอาที่แรกมันเป็นสีเขียวอ่อนใบตองใช่ไหม
ใช่ใช่ที่แรกเป็นสี
มันก็เปลี่ยนเป็นขั้นอ่า
แล้วก็เปลี่ยนเป็นยังไง
อ่าแล้วอีกตัวหนึ่งจะอยู่ข้างบนน่ะเห็นไหม เห็นขามันไหมเนี่ยข้างบนข้างบนจะอยู่ตรงนั้น
ตัว อ๋ออีกตัวหนึ่งคือสองตัวเนาะ
เห็นไหม
เปลี่ยนสีแล้วเหรอ
เออเปลี่ยนสี
โอ้
อีกตัวหนึ่งต้องมายืนอยู่ข้างๆถึงจะเห็น
โอ้ใครมาก็ต้องแบบ
นี่
ต้องถ่ายรูปกันนะคะพี่ๆจุดจุดนี้ก็คือท่านน่าจะมาต้อนรับแล้วก็ต้องได้กลับไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้จะฝากกดไลค์กดติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อแล้วก็ยังมีอีกคลิปต่อไปนะคะพี่ๆ ไปแล้วเด้อสบายดีสบายดีเอฟ
บ๊ายบายสวัสดี
ซี ไหม